งั้นก็เจอนี่หน่อยละกันหมัดเอาจริง หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยราเมงไรเดอร์เนี่ยนะเดี๋ยวนะชื่อมาแปลกๆเนี่ยไม่น่าใช่เนี่ย ราเมงอะไรเนี่ย มุเม็งไรเดอร์เนี่ยคือฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกทุกคนหลายคนจะยังไม่เชื่อใช่ไหมล่ะไม่เชื่อไม่เป็นไรทุกคนเพราะงั้นผมจะพาทุกคนเนี่ยไปพิสูจน์ในรายการปั้นตัวแปดแสบดาทุกคนEP นี้ก็ EP ที่9ทุกคนก็มีคนขอมานะว่าขอมุเม็งไรเดอร์ได้ไหมได้ทุกคนผมจัดให้เลยนะส่วนคลิปหน้าเนี่ยใครอยากผมเอาตัวละครอะไรมาปั้นอีกเนี่ยก็พิมพ์บอกได้ทุกคนโอเคมาตอนนี้ค่ามาของมูเมเดอร์เนี่ยคือ3ล้านทุกคนก็ถือว่าน้อยอยู่นะส่วนโจมตีเนี่ยคือ500,000ทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยมูเมเดอร์เนี่ยควรเน้น
Okay.
speed ทุกคนเพราะว่าถ้าแม่ตาของมูเมเดอร์เนี่ยจะเพิ่มความเร็วให้เพื่อนเนี่ย 20% ทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยต้องการต่อยทีเดียวหายไงเพราะงั้นผมต้องทำการจัดโจมตีทุกคนนี่โจมตี critical นะโจมตีเปอร์เซ็นต์อันนี้โจมตี cri ฮะทุกคนนี่โจมตีเปอร์เซ็นต์นะการบัฟก็เป็นของซูริวฮะ2ช่องโอเคปาทำการไปสู้ลูกกิลด์ดีกว่าทุกคนปะเรามาดูซิว่าวันนี้ใครจะโดนบ้างทุกคนโดนหมัดของมูเมเดอร์ผมต่อยอ่ะผมบอกเลยนะและก่อนรับชมเนี่ยขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดติดตามในช่อง JetZeroOMG ได้ทุกคนโอเคปะเลยเลยฮะ oh my god เลยไงเพชรพูลี่นายจะทำอะไรอ่ะอ๋อเดี๋ยวไปเฉยๆใช่ไหมมาที่คนแรกทุกคนคุณไนท์ให้ทุกคนโอเคคุณไนท์เหรอทีมประมาณนี้เอ้ยขับเป็นคอเด็กว่ะทุกคนไม่ได้ละไม่ได้ละผมจำการนะพูดเมื่อกี้มาแทนนะมาทุกคนคุณไนท์นะยิสตามกิร่างแรกซะด้วยสิมาทุกคนผมนำการเปิดก่อนนะโอเคมาผมเปิดก่อนอยู่แล้วงั้นฝังสีเงาใส่บาร์สันล่าง2อะทุกคนปั๊บปั้งทีทุกคน2,900,000
Okay. Okay.
damage นะ จากนั้นก็ฝังสีเงาหนึ่งทีใส่กระบอกเหล็กหนึ่งทีโอเคเสียความหวังไป ตึงตึงปั้ง พายุนรกไปทุกคนป้าหนึ่งทีทุกคนโอเค37,000 damage เจนอลปืนจากกลไปเผามาได้หน่อย เข้าไปปาหนึ่งปาสองใส่ทุกคนโอเค
Okay.
เขียนจี้ไปนะมากระหน่ำก่อน โอเคฮะมาจีโฟยิงมาป้าหนึ่งทีโอเค พอสีเงามาใส่ม้าผมนะทุกคน บอสันฟาดมาโอ้43 ล้าน damage นะแรงอยู่นั่นน่ะโอเคหายไป2ตัว ขอสีเงามาใส่เคียงจี้ผมนะมาได้เวลาแล้วสินะโอ้อะไรเนี่ยหายหมดเลย โถทุกคนมันมีโล่อะผมไม่สามารถปิด damage ด้วยการต่อยธรรมดาได้ทุกคนมันมีโล่นะ งั้นก็ไม่เป็นไรหมัดเอาจริง นี่แน่1 damage 2 damage <laughs> มันมีโล่เฉยๆทุกคนถ้ามันไม่มีโล่นะผมบอกเลยคือมันตายแล้วน่ะไม่อยากโม้หรอก นี่แน่บอกขยี้ไปทุกคน1 damage เบาหัวมาทุกคน64 ล้าน damage นะถือว่าแรงใช้ได้หมัดเอาจริงนี่ไงฮะทุกคน นี่มาแล้วทุกคนชื่อท่าอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้ละร่างแรกทุกคน77 ล้าน damage นะเมื่อกี้งั้นขอไปฉายเลยกันนะนี่เนี่ยมากระทืบลงฮะทุกคนเรียบร้อยนะคนแรกชนะมาที่คนที่สองทุกคนมาไหนดูซิว่าอุ้ยน้องธีทวัฒน์ออนว่ะแต่ค่าพลังคือ98 ล้านเลยนะไม่ไหวทุกคนดูโซนก็คงโดนโบลอสทีเดียวเปี้ยงหายแน่นอนเลยผมขอเปลี่ยนทีมก่อนละกันเอาฮาซามะกิมาก่อนเดี๋ยวผมหายหมดเดี๋ยวเกรงว่าผมจะหายหมดนะถ้าไม่มีฮาซามะกิอ่ะมา คนที่2คือมอสคุงครับทุกคนโอเคมามีโกสึ UR ด้วยทุกคนนี่เลยนะส่วนเดือนหน้าเนี่ยราชาซีฟู้ดเข้าทุกคนล่า UR นะเดี๋ยวรอดูว่าลูกกิวของใครแจกบ้างนะมาทุกคนผมนำการเปิดก่อนนะโอเคมาสีเงาใส่ซอมบี้แมนนะคนป้าหนึ่งทีนะ61ล้าน
Okay.
damage คืนจีบยี่ไปบีบอัพยี่ป้าหนึ่งทีคนไป13ล้าน damage นะแล้วลมเย็นไปหน่อยจากผู้เมื่อกี้ โอเคติดโล่มาเลยนะทุกคนพอสีเงาซ้ำต่อเนื่องนะ แต่ก็เสียงความหวังไปกระนำหน่อย ขึ้นจีไปทุกคนบีอัพยี่ไปป้าหนึ่งทีไป14ล้าน damage ระเบิดปืนจากกลจากเจนอสต่อ มาเข้าไปจู่โจมใส่แถวกลางแถวล่างเหรอเขียนจีนไปทุกคน คือต่อยมาหนึ่งทีทุกคน14ล้าน damage ป้ามาหนึ่งทีทุกคนโอ้17ล้าน damage น่ะซอมบี้แมนเขาอะแรงมากฮะ มาซอมบี้แมนเขายิงมาละ เปี้ยมาหนึ่งที14ล้าน damage คือต่อยมาทุกคนมาผมตายเรียบร้อย ยิงใส่แถวหลังต่อเนื่องนะคนโอ้โหโคตรแรง เฮ้ยโอเคโล่ G4 หายงั้นก็เจอนี่หน่อยละกันหมัดเอาจริง ปีปี <laughs> อะไรนี่1,800,000 damage ฮะโคตรแรงเลยไงลมเย็นไปหน่อยฮะทุกคน โอเคคีเขาตายเรียบร้อย มาเคียนจิ้นแก้สถานการณ์ทีมหน่อยโอ้ยโมเมเดอร์ต่อยเมื่อกี้คือผมรั่วเลยไง คือต่อยมาทุกคน บ้องหนึ่งที26ล้าน damage คือโยกมา โอ้โหถ้าซับกี้ผมตายเรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อยทุกคนน่าจะรู้ผลเรียบร้อยละเรายังไม่ยอมแพ้หรอกนะ ก็สึกกระทืบมาทุกคนเอาหินฟาดหัวโซนิกเรียบร้อยตายทุกคนเหลือคีตัวเดียวละ ระเบิดถล่มดาวปีศาจทุกคน เรียบร้อยหาพ่ายแพ้ไปนะมาที่คนที่3นะทุกคนมาคนที่3คืออินไม่มีหมึกครับทุกคนอะไรนะหัวกิ้วอ่านชื่อผิดเหรอขอมีอันนี้ด้วยฮะทุกคนมีแฝงประกาศแสงนะดูทรงละ part 2ช่วยเนี่ยนั่นไงทุกคน part 2ช่วยนะผมได้โดนปราบมาก่อนทุกคนอาวุธสามหนักซะด้วยสี่อย่ามาหยอกนะทุกคนมาเลยมาทุกคนไฟขาวดำการเปิดก่อนตามค่าทุกคนมาเปิดมาก่อนเลย ดาบเป็นแสงมาทุกคนฟันมันหนึ่งทีเปี้ยหนึ่งทีทุกคนสัก10ล้าน damage แรงมากแล้วก็ซ้ำมาต่อเนื่องทุกคนดาบเป็นแสงมาต่อ96ล้าน damage เลยนะแรงมากทุกคน ระเบิดไปจากกลมาโอ้โหเอาเลยเหรอ ไป7ล้าน damage โอ้ยโคตรแรงนี่ผมต่อให้ผมต่อให้เปิดก่อนเลยไง ขอแค่โมเมนต์เดอร์ผมยังอยู่ก็พอละ150ล้านโอ้โหโคตรแรงแบบการแสงป่ามารอบนี้ บูจะกลมาต่อเนื่องนะคนยิงมา100ล้าน damage โมเมนต์อึดใจไว้โมเมนต์แฟโอ้โหซ้ำมาอีกแล้ว เรียบร้อยแล้วคนโมเมนต์เดอร์ผมตายแน่นอนเลยยังอยู่ว่ะยังอยู่อ่ะทุกคนโมเมนต์เดอร์ผมนะ เรียบร้อยฮะไม่อยู่ละตายแล้วทุกคน นี่อดต่อยเลยโถ่เอ้ย แบบการแสงแล้วจะตีมาต่อเนื่องนะคนฟันหนึ่งทีโอเค ดูทรงแพ้เรียบร้อยฮะหายสาเรียบร้อยโอเคทุกคนเรียบร้อยนะส่วนคลิปหน้าเนี่ยขยายผมเล่นตัวละครอะไรก็ลองพิมพ์บอกได้ทุกคนนะขอตัวละครแปลกๆทุกคนถ้าไม่มีคนใช้อะไรเงี้ยงั้นนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะ see you again เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายฮะ